ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ฟับ หมานเลยวันนี้ <laughs> มากับมืออาชีพ มากับมืออาชีพเป็นไงว้าติดโอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มือเดี๋ยวนี้มือ
มามา
เดี๋ยวนี้มือ
มาอันนี้ที่โยนไปเมื่อกี้ไม่รู้ติดไหม เอ้า
เนี่ยครับ
เอ้ยพี่บอยโยนไปเมื่อกี้เนี่ยนะ เข้าเฉยเลยเลย
ครับ <laughs> เหยื่อเหยื่อเกือบหมดนะครับเนี่ย
โอ้จับปูง่ายกว่าจับไก่ครับ
ที่โยนเมื่อกี้น่ะ <laughs> ว้าว
กินมาทีนี้ แต่ประทับใจผมว่ารอบหน้ามามาอีกได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับ
ฮะได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะสวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ อีกวันหนึ่งในชีวิต ใครที่ชอบกินปูเนื้อปูไข่ ปูทะเลใช่ไหม ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้ผมจะพามาพบกับพี่บอยนะครับก็คุยกับพี่เข้ามาเป็น หลายเดือนแล้วแหละก็เลยได้มาเจอพี่ตัวจริงเขาที่เนี่ยครับ พี่เขาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะอยู่ แถวแถว ช่วงที่มีป่าชายเลนเยอะๆนะครับ พี่เขาเป็นยังไงล่ะเป็นเจ้าพ่อ เจ้าพ่อวงการปูเนื้อนะครับปูเนื้อปูไข่ปูทะเล พี่เขาคือราชันนะครับราชันใครบอกว่าปูเนื้อปูไข่ราคาแพง <laughs> จะมาหาเจอพี่เขาเลยกินกันจนเบื่อฮะ อ่า ปกติแล้วอาชีพพี่เขานะฮะก็คือเป็น คนที่ขายปูจับปูคัดปู ทุกอย่างครบวงจรในตัวพี่เขาเองเลยก็คือว่า เอ่อ ปูเนี่ยที่เขา ขายนะครับส่วนมากก็จะทำส่งให้กับร้านอาหาร โฮมสเตย์ หรือ ภัตตาคารใหญ่ๆทั่วไปนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพี่เขานะครับพี่บอยฮะไป มามารู้จักกับพี่บอยกันนะครับ อ้าว พี่บอยเป็นอบตหนองซิ่มใช่ไหมครับสวัสดีพี่บอยนะคร
ครับสัวัสดีครับ
บ อ่าวันนี้พี่บอย แหม นี่ฮะ จะมาสอนวิธีการอะไรนะ เขาเรียก
ใส่เหยื่อดักปูครับ
อ๋อก็คืออันนี้เป็นกรง
ครับ
เป็นกรงนะฮะที่จะใช้ดักปู
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็คือเราจะนำอะไรนะ
เอ่อปลาครับ
ปลาอะไรมันมัน
เป็นปลานิลครับ
คืออะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับคือที่มันมีกลิ่นคาว
คือจะเป็นอะไรก็ได้
ครับ
ที่มีกลิ่นคาวได้หมด
ใช่ครับ
แล้วก็จะใส่ลงไปในนี้
ใช่ครับ
แล้วปูมันจะเข้าทางไหนฮะ
เออทางนี้ครับ
โอ้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าบานพับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะเข้าไปในนี้
ครับ
เข้าไปปุ๊บมันก็ออกมาไม่ได้
ครับ มันตกลงไปข้างล่าง
อ๋อเหรอ
ครับ
เนี่ยผมขึ้นเคยเห็นนะ นี่ครับ อ่ะโอ้โหวันนี้ เอฟ ซี ครัวลูกกรุงต้องดูฮะใครชอบกินปูมา แล้วก็ยังไงต่อครับพี่บอย
ครับ แล้วเราก็เอาเชือกออกแล้วก็โยนครับ
วันนี้เป็นเกียรติเลยนะ ที่ได้มานะครับ พี่บอยก็ อือหือ เต็มที่กับเรามากเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปวางลูกต่อไปครับ
อันนี้คือวางไปแล้วหนึ่งนะ แล้วก็ลูกต่อไปคือตัวนี้ นะครับก็คือจะทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม นี่ฮะนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นท้องไร่ท้องนาเก่าหรือว่าเป็นบ่อปูเลยครับพี่
อ่า เป็นท้องนาเก่าครับ
อ๋อ เป็นท้องไร่ท้องนาเก่าแล้วก็เอาน้ำทะเลเข้ามาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วปูมันจะมาได้ยังไงล่ะพี่
เออ มันมาตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็คือตามธรรมชาติคือถ้ามันมีน้ำทะเลเดี๋ยวมันก็มาเอง
ครับ ใช่ครับ
เหมือนบ้านนอก
ใช่ครับ
สูบน้ำเข้ามาใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวปลาช่อนปลานิลปลาอะไรมันก็จะมาเอง ประมาณนั้นเนาะ เออเนาะแล้วน้ำเค็มๆมันจะมาได้ยังไงเนาะปูเนาะ
ปูมันอยู่น้ำเค็มอะครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวพี่บอยโชว์ให้ดูนะครับ นี่ฮะปลา ที่มีกลิ่นคาวได้หมด
ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นเหยื่อมีกลิ่นคาวเนี่ย
ครับ
เราก็จะมาใส่แบบนี้แล้วก็งับแบบนี้
ครับ
นี่ไงเพื่อนๆอ่าแล้วก็ทำไงฮะทีนี้
แล้วโยนครับ
โยนลงไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ฟับ อ่าแล้วก็เอาเชือกตรงนี้นะฮะ
ครับ
มาวางไว้ตรงนี้
ใช่ครับ
กันมันลอยหนีนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะไป ใครผ่านไปผ่านมาก็เนี่ยฮะแวะมาเยี่ยมเยือนพี่บอยได้นะพี่บอยเป็นอบตหนองซิมนะฮะ <laughs> แถวนี้ก็มีโฮมสเตย์เยอะแยะมากมายเพื่อนๆน่าจะรู้จักเนาะ ดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะ คือคือผู้อยู่เบื้องหลัง คือไงอะ เบื้องหลังปูทะเล สีส้มๆใช่ไหมที่เรียงรายเยอะแยะมากมายน่ากินก็นี่แหละฮะ มาจาก <laughs> พี่บอยทั้งนั้นเลย <laughs> วันนี้พี่บอยพามาจัดสดให้เลยฮะจะเข้าไหมอ่า จะโชคดีไหมจะเฮงไหมนะครับ ต้องให้มือโปรนะฮะมือโปรที่ ที่เขา มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้นะครับ พาเราไปนะฮะ แล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วยนะครับปกติพี่บอยเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พื้นเพแล้วก็ อะไรนะ มี ก็คือยังไงล่ะคือ ด้วยการที่ว่าพื้นพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยไหมหรือว่า
คือ ครับ เออเมื่อเมื่อเมื่อก่อนมันเป็นบ่อกุ้งครับ
อ๋อเหรอ
คือเมื่อก่อนเป็นนาข้าวแล้วก็เขามาเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งทีนี้ก็มันก็ขาดทุน
เออ
คือมันก็เลย ต้องล้มเลิก
ล้มเลิกแล้วก็มาเป็น
อ่ามันเป็นมาทำ
มาเป็นบ่อ
นาธรรมชาติ
นาธรรมชาติแล้วก็ไปสูบน้ำทะเลมา
ครับ อ่าคือน้ำทะเลมันเข้ามาเองอะครับคือ
แล้วก็ เอาเข้ามาเองแล้วมันก็เลยทำให้ปูมันก็มามาตามน้ำ
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
อ๋อเหรือมันก็เลยกลายเป็นอาชีพใหม่
อ่าใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้หนองซิมเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดู Google Map เนาะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นทางน้ำทะเลเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็แทรกไปเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นเหมือน เขาเรียกนะ เป็นเหมือนโพรงเป็นเหมือนรากใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนรากต้นไม้ที่มาตามจุดต่างๆเนาะลองดูใน
ครับ
Google Map ดูครับเพราะน้ำทะเลมันเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็น เอ่ออะไรนะสัตว์ทะเลต่างๆนาก็เข้ามาตาม
ใช่ครับคือมันเข้ามา
เนาะอืมเนี่ยฮะแล้วก็จะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวตัวที่จับเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกรงเหรอ
อ่าใช่
กรงที่ทิ้งไว้ เมื่อตั้งแต่ประมาณสัก อะไรนะสายๆใช่ไหม
เออตอนนี้กี่โมงประมาณสัก
เราจะไปดูของที่ทิ้งไว้ก่อนหน้าเนี่ยนะครับว่า มันติดไหมเนาะ ไปพี่ สัมผัสวิถีชาวบ้านแบบนี้เนาะ ได้กลิ่นไอใช่ไหมกลิ่นไอของ หญ้าของการเผานั่นเผานี่ก็ทำให้คิดถึงชีวิตของบ้านนอกนะครับ บ้านนอกก็คือยังไงล่ะมัน มันหาไม่ได้ หาไม่ได้ในในกรุงเทพในในเมืองเนาะ นะครับไออันนี้อันนี้พี่บอยทิ้งไว้ ตั้งแต่ตอนไหนละฮะเนี่ยสายๆเหรอ
ครับประมาณเที่ยงครับ
อ๋อเหรอประมาณเที่ยงเหรอเอามาเรามาลุ้นดูนะมันติดไหมครับ
ครับ
อืมเอาหนึ่งสองสามอย่าบอกนะ อือหือหมานไปวันนี้ <laughs> มากับมืออาชีพ มากับมืออาชีพเป็นไง <laughs> เราได้กับแกล้มนะครับวันนี้ว้าติดโอ้ โอ้ยพระเจ้า
ก่อนมัด
เนี่ยเป็นวิธีการจับปูที่เนียนที่สุดอย่าพึ่งครับพี่เดี๋ยวขอชูเต็มๆหน่อยโอ้อย่าพึ่งไปมัดดิแม่
ครับ
อือหือมามา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มือเดี๋ยวนี้มือ เดี๋ยวนี้มือ
มาโอ้โหวางมาเลยพี่อย่าเพิ่งไปมัด
ระวังมือนะ
โอ้ย เนี่ยผลงานของเรา อือหือ อือหือ อือหือ
ไวไว
สุดยอดครับ แล้วพี่ก็จะโชว์วิธีการมัดใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่มัดถ้าเราไม่รีบมัดมันเนี่ย
มันจะขีบกัน
เดี๋ยวมันจะ
หนีบกัน
จะมาเล่นเรานะครับ โอ้โหดูพี่เขามัดฝีมือไหม นั่น นั่นไม่ถึงห้าวิ เสร็จเลย อือหือ โอ้โห ใครบอกไม่สดเนี่ยเดินได้ขนาดนี้ ไม่สดนึกจะพูดไปยังไงล่ะฮะ อันนี้ไซส์ใหญ่ไหมพี่
อ่า
ปูดำ
อันนี้ปูดำครับ
ปูดำไม่ใช่ปูไข่เหรอ
ครับ
อันนี้ตัวผู้อ่ะ
อันนี้ตัวผู้
เหรอตัวผู้
คือตัวผู้มันเป็นแบบนี้ครับ
ตัวผู้จุดสังเกตคืออะไรฮะคือกล้ามมันจะใหญ่ใช่ไหม
เนี่ยปิ้งปิ้ง
ครับ
ปิ้งมันจะแหลมครับ
ใช่
ตรงไหนฮะตรงนี้
เนี่ยปิ้งมันเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
มันจะแหลม แล้วแล้วถ้าเป็นตัวเมียคืออะไร
ตัวเมียปิ้งจะฟางหน่อยครับ
มันจะยังไงมันจะ
ใหญ่กว่านี้หน่อยใหญ่กว่านี้หน่อยครับ
บวมๆเหรอ อืมเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูหน้าทีนึงฮะ อืม นี่ไง จับเธอไม่ได้จับยากเลยจับง่ายนิดเดียวเอง
ครับแล้วแล้วเราเราก็
เนี่ยพี่บอยก็ พี่บอยก็ใส่เหยื่อลงไปใหม่ใช่ไหม
ใส่เหยื่อลงโยนต่อครับ
แล้วพี่บอยก็
ครับ
ลงไปต่อเลย
ครับ
อ่ารออีกสักประมาณสักใช่ไหมหกห้าหกชั่วโมง
อ่าประมาณ ครับห้าหกชั่วโมง
มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็เนี่ยฮะ มันเย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์ก็ตกแล้ว
อืม
วันนี้คงมืด
อืม
ก็คง มาดูไม่ทันแล้วเนาะ อ่ะเราก็
หรือหรือหรือจะลองดูอีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูตูนเดี๋ยวทำไมเป็นไรอ้าว อันนี้ที่โยนไปเมื่อกี้ไม่รู้ติดไหม อ้าว
เนี่ยครับ
เอ้ยพี่บอยโยนไปเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ โอ้
เข้าเฉยเลยเลย
ครับ <laughs> เหยื่อเหยื่อเกือบหมดนะครับเนี่ยที่โยนเมื่อกี้น่ะ
โอ้ นี่ฮะเพื่อนๆพี่บอยโยนไปเมื่อกี้เราก็เดินไปตรงนู้นเมื่อกี้เนี่ยกลับมา
ครับ เหยื่อเกือบหมดแล้วครับ
เหยื่อจะหมดเลย ได้มาสองตัว โอ้ เห็นไหมฮะ จับปูง่ายกว่าจับไก่ครับ ดูดิ เห็นไหมเพื่อน
จ้านักตัว
ๆตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมเนี่ย คิดว่า ปูอย่างเงี้ย นะครับ ราคาแพงมากว่าจะได้กินนะ ใช่ไหมเพราะว่าอะไรผมพื้นเพเป็นคนอีสานนะฮะการที่จะได้กินของอย่างเงี้ยคือต้องมีตังค์ถึงจะได้กินใช่ไหม
เป็นของพื้นบ้านเลย
พวกพี่ๆอย่างเงี้ย พี่ๆพี่ๆชอบกินปูไหมครับ
คุณก็กินเป็นบางครั้งเองบางก็เบื่ออยู่อยู่เอง
<laughs> กินบ่อยไหมหรือกินจนเบื่อแล้ว
คือก็กินได้เรื่อยๆครับคือ
ฮะ อ่า
แต่เราปูใหญ่เราไม่ค่อยกิน
ฮะ
ขายหมด
เพราะปูใหญ่มันแพง
นี่เรา
กินไม่ไหว
<laughs>
กินแต่ตัวเล็ก
ปกติมาจับกินกันอย่างนี้ก็เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือเราก็กินตัวเล็กๆครับ
แล้วก็มากินแล้วเสร็จไปไปเอาไปทำเมนู
ใช่ครับคือเรา
แล้วก็มี
ไปขายได้
ยาฆ่าเชื้อชาเขียวสักหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ <laughs> เพราะอย่างนี้มันขายได้ราคาครับเราก็เลยไม่ค่อยกินกัน
<laughs> ถูกคอโดนใจโอ้
เราก็กินตัวเล็กกว่านี้
เนี่ยเรามาเรามากับ พี่ที่เขาเป็นมืออาชีพอย่างเงี้ย เวลาเขาจับมันง่ายมากนะให้ผมไปนั่งทำอย่างงี้มัน
โอเคดีกู
ยังไงล่ะ
ครับ
มันจะทำได้เหมือนพี่ไหมเนาะเพื่อว่าพี่
แต่คน แต่คนในเมืองเขาเขากินตัวใหญ่
พี่เขาจะรู้จักวิธี
ครับ
รู้จักยังไง ใช่ไหมความเป็นมืออาชีพอะครับ นะฮะเรา หมูหมากาไก่นี่โอ้โห ยากฮะ
ได้ไหม
เรียบร้อยแล้ว ไง
ฮะ
กับแก้มพี่เขายิ้วกลับไปแล้วครับสามตัว ชิวๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนแค่ <laughs> ปลานิดเดียว <laughs> นี่ฮะอือเจนุชเป็นยังไงเจนุช โอ้ โอ้ วิวสวยพระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลยฮะไป เดี๋ยวไปจัดเมนูกันนะครับ <laughs> พี่บอยอยู่
เอา
อันนี้อะไรครับพี่ อันนี้พี่เขาก็เป็นเนี่ยมากำลังจะมาจับปูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือจับตรงนี้แหละ
ครับ
ต่อจากเราก็เป็นพี่เขาเนี่ยแหละครับที่จะ
เหลือ
โอ้
เพิ่งได้มาสองตัวครับ
อ๋อพี่เขาจับได้สองตัว
ครับ
ผมแผลบๆเมื่อกี้ สามครับพี่
ผมได้มาสองครับ พี่บอยได้มาเท่าไหร่สามอะ
อันนี้พี่เอาไปทำอะไรดีครับ
นี่ผมคงจะเอาไปนึ่งอะไรเงี้ยครับ
นึ่งเหรอ
ครับ
ปกตินึ่งกับเผาเลยเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากัน
ผมว่านึ่งดีฝ่าครับ
นึ่งเหรอ
ครับใช่ครับ
นึ่งแล้วก็ แบบทุบๆหน่อยใช่ไหมแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ครับจิ้มน้ำจิ้มครับแซ่บๆใช่ครับ
จิ้มแจ่วเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะพี่เจอกันครับอ่ะ
ครับผม
อ่ะ เป็นเป็นความประทับใจเนาะที่ได้มาเจอพี่เขา อย่างที่เราบอกอะ พี่เขาระดับเทพระดับราชันเนาะ ราชันของการหาปู เนี่ย ก็ ตั้งแคร่ตรงนี้แหละฮะ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อกันไปนิดนึง <laughs> เอาไปเอามาหิวฮะ มานี่เลยแป๊บเดียวสามตัวนะครับ เป็นกับแกล้ม นี่ฮะพระอาทิตย์ก็เริ่มรับขอบฟ้าแล้วนะครับ นี่ฮะแล้วก็เมื่อกี้ที่เรามาแล้วก็มาจากตรงนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ มีการปาร์ตี้กันเล็กน้อยนะฮะ ดื่มน้ำชาเขียวนะครับ <laughs> ชาเขียวอะไรฟองเยอะๆนะฮะ <laughs> แล้วก็มี การแบบคล้ายๆว่า เอ้ย หิวไปหาอะไรมาทำทานหน่อยอะไรเงี้ยก็ไป ได้มาเจอกับพี่บอยนะฮะอบตหนองซิ่มนะครับซึ่งเป็นผู้ที่กว้างขวาง ในในย่านนี้นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าพี่เขาเรื่องการหาปูเนี่ย ถนัดนะครับแล้วก็ ส่วนตัวพี่บอยเองเขาก็มีร้านใช่ไหม พี่บอยมีร้านอยู่ที่หน้าวัด อะไรนะวัดสามัคคีธรรมใช่ไหม
สามัคคีธรรมครับ ครับ
พี่บอยก็จะเป็นรับซื้อปูด้วย
ใช่ครับ
หาปูด้วย
ใช่ครับ
ส่งปูตามโฮมสเตย์ส่งตามร้านอาหารภัตตาคารโรงแรมเยอะแยะ
ครับ ครับ
นะฮะถือว่าเป็น King of ราชันของปู
ครับ
ปูทะเลปูไข่ปูอะไรนะ ปูเนื้อใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณมากวันนี้ที่ได้เจอพี่นะครับอ่ะวันนี้มีอะไรบ้างฮะ
ครับ เออ
เมนู
วันนี้วันนี้มีหมึก <laughs> หมึกยังไม่ได้ต้ม
<laughs> กินปูกินปูเบื่อแล้วกินหมึก
เล็ก เล็ก เดี๋ยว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 
อ่ะครับตอนนี้พี่บอยเขาจะจัดเมนูนะฮะเพื่อมาอะไรนะมาเลี้ยงต้อนรับผมใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> จะเลี้ยงกัน
เออปูที่ได้เมื่อกี้ครับ
จะได้ เนี่ย
อืม
ปูที่ได้เมื่อกี้นี่นะฮะสามตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับแรกคือทำยังไงพี่บอย
เราต้องตั้งน้ำก่อนครับ
นี่ฮะแล้วก็เอาปูที่ได้มาเนี่ย
ครับ เอ่อเราตั้งน้ำก่อน
ตั้งน้ำคือ
ตั้งน้ำรอ
เปิดเปิดแก๊สแล้วก็กระทะวาง
ครับ ครับ
เอาน้ำเปล่าเทลงใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ต้องครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะเพื่อนๆ
เดี๋ยวปูนี่น็อกก็ดี
สูตรสูตรแบบ
ครับ
วิถีเนี่ยฮะ
ครับแล้วอันดับที่สอง
แล้วก็ ปู
เราก็เตรียมปู
ปูที่ได้มาเมื่อกี้
ใส่น็อกน้ำแข็ง
ก็คือน้ำผสมน้ำแข็ง
ใช่ครับ
น้ำกับน้ำแข็งรวมกัน
ใช่
แล้วมันก็ลงไปในนี้แล้วมันก็จะ
ครับ มันมันมันอ่าสลบไปครับ
น็อกสลบไปไม่ไม่ตายนะ
ครับไม่ตายครับ
ไม่ตายแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นมาลอยน้ำมันก็จะฟื้นคืนชีพเหมือนเดิมแต่เราเอาให้มันสลบไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คือปุ๊บเออ มันคือที่เราน็อกน้ำแข็งเพราะว่า ตอนเรานึ่งเราหรือต้ม
อ่า
นิ้วกับก้ามมันจะอยู่ครบนะครับ
อ๋อเหรออ๋อน็อกน็อกคือการรักษา
ครับ อ่านิ้ว
รักษาอะไรนะรักษานิ้วก้ามมัน
นิ้วกับก้าม ครับไม่ให้มันหลุด
ให้มันอยู่ ถ้าว่าถ้าเราไปลงแบบเป็นๆอย่างนี้
อ่า ครับ
ไม่รู้หมด
อืม
ในดอกเลยคือหลุดหมด
ครับ ใช่ครับ
ก็ผลงานออกมาก็ไม่สวยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ สุดยอดเลยนะครับ ไม่นานใช่ไหมพี่
ยังยัง
ไม่นานก็สลบแล้ว
เออมันก็ ประมาณ ยี่สิบนาทีครับ
โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อมาคืออะไรฮะ
อ่า
นี่มันสลบแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับสลบแล้วครับ
นี่ฮะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยฮะที่ไปเอามาเนี่ยอ่ะยังไงต่อครับพี่
ครับ นี่เราก็ใส่ น้ำร้อนครับ
อ๋อ น้ำที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เดือดแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่ฮะ ลงไปเลยทีนี้ สดกว่านี้มีอีกไหม
อืม
สดกว่านี้มีอีกไหม
อืม
กับแกล้ม
อืม
ง่ายๆข้างๆบ้านนะครับ
ครับ ทีนี้เราเอาฝาปิด
ต้องรอเวลาอย่าง
ฮะ
อ่าฝาปิด
เดียว
ฝาปิดรอเวลาอย่างเดียว
ครับ รอเวลา
ฟับ
ยี่สิบนาที
ครับ
ยี่สิบนาที
ครับเดี๋ยวมาเปิดดูกัน
เราจะได้มาจัดกันนะครับ
ครับ
นี่ฮะแล้วก็ ดื่มชาเขียวฟองคอยนะครับ ก็ได้เวลา ยี่สิบ นาทีพอดีนะครับ พี่บอยบอกว่าต้อง ยี่สิบ นาทีเป๊ะๆเท่านั้น ถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่ได้ มากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะอะไร texture เนื้อมันจะยังไงฮะ
อ่า ใช่ คือถ้าเกิน ยี่สิบนาที เนื้อมันก็จะแห้ง
อ๋อเหรอ
อ่า แต่ถ้าไม่ถึง ยี่สิบนาทีมันก็อาจจะไม่สุก
เหรอ
ครับ
มันจะเสียรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้อง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆเอ้ยนี่แหละครับวิถีชาวบ้าน
เดี๋ยวขาวๆอืม
นี่ฮะ สดกว่านี้มีอีกไหม
หลอนเยอะนะ
อืม
เดี๋ยวให้เพื่อนๆรู้นะว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนใช่ไหม ดูนิ้วไปหาอะไรมาเทียบเนาะใหญ่นะนี่พี่บอย มาเราไปดูกันนะฮะ
จะไปกิโล เอามือใส่ได้ไหมเปลี่ยนหน้าไหม
นี่ครับ
อันนี้แจ่วเราก็ทำไปแล้ว
แล้วก็ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยฮะ ปกติเราก็จะจิ้มแบบแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม นี่ฮะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับอ่าจะได้เป็นสไตล์บ้านๆใช่ไหมครับ อ่านี่นะครับวันนี้เจนุชเป็นเกียรติ <laughs> ได้มา เนี่ยฮะ
ปูเหรอ
มากินปูนะครับสดๆนะครับเพราะว่าพี่เขากินมาเยอะแล้ว <laughs> อ่ะไหนเจนุชเปิดนะครับ
ว้าว ร้อนมาก
เนี่ยฮะเพื่อนๆ
แต่ออก ฟันขึ้นเลยนะเนี่ย
นี่ทิ้งไว้ตั้งนานนะ ทิ้งไว้ทิ้งไว้เมื่อกี้นานอยู่เหมือนกันใช่ไหมน่าจะสิบสิบนาทีสิบกว่านาทียังไม่หายร้อนเลยฮะ
จุกินนะ
ดูดูฟังเสียงนะครับเพื่อนๆครับ
เอาหักก่อน
อืม
นี่
อย่างนี้ถือว่าสดไหมครับ
อันนี้ไม่สดก็ไม่เรียกจะว่ายังไงนะ
<laughs> เนี่ยพี่เขาเอาเนี่ยฮะเอาอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับทุบตรงนี้แล้วก็มีน้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกดิ
ครับ
น้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะ
แจวแจว แจว
น้ำจิ้มแจ่ว
แจ่ว
เพราะว่าเขาไม่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะที่นี่เขาจะกินน้ำจิ้มแจ่วอย่างเดียวนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
<laughs> นะฮะอภินันทนาการโดยพี่บอยนะครับขอบคุณมากครับ
นี่ผมใช้สากทุบนะ
นี่ฮะ
มันแน่นจัด
อืม ต้องใช้สากหินด้วยนะ มันถึงจะแน่น
อืม
กล้ามไหนครับไม่ได้
เนี่ยอืมขอดูหน่อยครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยครับ
นี่เลย
อือ
อ่ะ เองเลย
อ่ะคลิปมาทีนี้ แจ่วสไตล์ พื้นเมืองนะครับพื้นเมืองของคนที่นี่เขาจะเขาจะเขาจะใช้น้ำจิ้มแบบนี้
อืม
แน่นไหม
แน่นมาก เนื้อหวาน
อืม <laughs> ตัวไหนนะพี่
เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ย
ตรงกัน
ช่วงเนี้ยมันจะเป็นกันเชียงใช่ไหม
เนี่ยช่วงเนี้ย เออ
กันเชียงคือเนื้อมันจะแน่น
แน่นเนื้อมันเยอะ
โอ้ต้องถามคนที่เขา เนาะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเขาเขาจะรู้ดีว่าอะไร
เนี่ยนั่นเนื้อจะเยอะเลยนั่นน่ะเนื้อเยอะเลยเนี่ย
นี่เลย
นะเขาจะรู้ดีว่า
เนี่ย เนี่ยเนื้อเยอะเลยครับนั่นเนื้อเยอะเลยครับเนื้อล้วนๆครับ
จุดไหน โอ้นี่เหรอที่ชี้เมื่อกี้ใช่ไหม กันเชียงนะครับกันเชียงปูเนื้อนะครับ
เออ ครับ
โอ้โหเน้นๆเลยเจนุช
นั่นแหละ เนื้อล้วนๆอ่ะ
อย่างอย่างที่บอกเนาะพี่เขากินมาเยอะแล้ว <laughs> อ่ะเป็นลาภปากของเรานะครับ มา เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับชิ้นนี้
อ่ะหนึ่งเลย
อ่ะเอาเลยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องจิ้มแล้วครับ
เนื้อ เนื้อล้วนๆ เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนื้อล้วนๆ
อืม
เป็นไงหวานไหมหวานไหม
เนื้อล้วนๆเนื้อหวานอืม
ฮะ หวานมากถึงมากที่สุดนะครับไม่ได้ไปเอาน้ำตาลมาใส่นะ
เพราะมันสด
<laughs> เป็นเกียรตินะครับที่ได้มา ร่วมทานอาหารนะครับแล้วก็สังสรรค์กันนะครับ กับปูสดๆนะฮะ นี่ครับ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ไหวป่ะเจ๊เนื้อหวาน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แจ่ว
คล้ายๆคล้ายๆไหม
พื้นบ้านพื้นบ้านอย่างเดียว
แจ่ว
อันนี้เป็นบ้านเหรอ
คืออันนี้มันแจ่วหนองชิ่ม
เสียน้องชิมเหรอ
เออบ้านนอกบ้านนอกก็หนองชิ่มหนองชิ่ม
อ๋อเหรอ
อืม
อืมก็นี่ฮะเดี๋ยวผม ไม่กินไม่ได้นะ <laughs> ต้องมากินเองนะครับถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะวิถีชาวบ้านนะครับ เนี่ย มา เพื่อนๆนะครับ อ่ะ อืม โอ้พี่ใส่อะไรเนี่ยเปรี้ยวๆนะ
มะนาวมะนาวครับ
มะนาว
มะนาวพริกผงอ่ะ
ครับพริกป่นครับ
เหรอเอ้า
พื้นบ้าน
พริกพริกพริก
แถวแถวแถวบ้านผมบ้านนอกเขาจะใส่อะไรนะเวลาเขากิน
พริก
หอมด้วย
พวกนี้
แจ่วทั้ง
ที่เป็นแบบ ทั่วไปอะเขาจะใส่อะไรนะน้ำปลาพริกผง
ครับ
อ่า
แต่อันนี้ผมน้ำปลาส้มปี๊ดแล้วก็มาที่ก็มะนาว
มะนาว
อะไรนะเมื่อกี้น้ำ
มะนาว
มะนาว
มะนาว อะไรอีก
ส้มปี๊ด
ส้มปี๊ดคืออะไร
ส้ม
แถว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 ในเมืองเขาเรียกส้มจี๊ดแต่ว่าคือมันเป็นพื้นที่
ส้มปี๊ด
อ๋อ
จังหวัดจันทร์อย่างเดียว
อ่า
ส้มส้มส้มปี๊ดส้มมาปี๊ด
<laughs> ปี๊ด เออคล้ายๆกันส้มอ่ะลูกเล็กๆเออ
คือจัง มีเฉพาะจังหวัดจันทร์
<laughs> เพราะว่ารสชาติมันมัน
จังหวัดอื่นจังหวัดอื่นไม่มีหรอก
เออ
มันมันจะหวานกว่ามะนาวหน่อยมะนาวมันจะมัน
เออ เออ
เอาเหรอ
จะจี๊ด <laughs> มันลูกเล็กกว่ามะนาวอ่ะ
ก็
สุดยอดเนี้ย
มะนาว เออตอนนั้นมะนาว ทั่วประเทศแพง
แพงลูกเจ็ดแปดบาทอะ
แต่จังหวัดจันทร์เขาใช้
ส้มปี๊ด
อ๋อ
ส้มมะปี๊ดแทน
แพง
ตามโพมันก็ส้มปี๊ดหมด
คือจังหวัดจันทร์ก็ คือแพงสุดก็ไม่เกินลูกเจ็ดบาทตอนนั้น
เนื้อเนื้อมัน
กรุงเทพลูกสิบสามบาทสิบห้าบาทใช่ไหมแต่แถวบ้านเราก็คือไม่เกิน
เออ
เนื้อมันแน่น
เจ็ดบาท
แพงมาก
มันหอม
เออแต่
แน่นเนาะ
มันหอมเพราะมันสดๆอ่ะ
พอเราใช้ส้มมะปี๊ดแทนไง
อื
เพราะเขาซื้อไปมันอยู่หลายวันอ่ะ
ม
เนี่ย เนื้อมันแน่นเนาะ
แหมเดี๋ยวเกิดทั่วทั่วประเทศเขากินส้มมะปี๊ดเป็นนี่มะนาวไม่มีโอกาสได้แพงแบบนี้แล้วนะ
จริงๆเดี๋ยวมันก็ตีตลาดได้
เพราะว่าเพราะว่ามะนาวมัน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 เปรี้ยวจี๊ดอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าส้มปี๊ดนี่มันจะมันจะหวานอ่ะ
อืม หวาน
หวานกว่าอ๋อ
เปรี้ยวหวาน
ใส่แกงส้มอร่อย
ออกหวาน
เออ
อ่า
เติมน้ำตาล
อยากจะกินเมื่อไหร่ใบข้างๆนี่ฮะ
มันจะหอม
<chuckles>
แป๊บเดียว แต่เป็นผมนะ ไม่มาต้มหรอกพี่ผัดผงกะหรี่เลย
ได้
อ๋อ
มันมีหลายอย่างครับผมก็
ผัดพริกไทยดำเลย
อืม
อยู่ได้ทำได้
อ่าผงกะหรี่พริกไทยดำใช่ไหม
นายปูหรือว่า
ปูดิ
ปู
ปูก็ผัดผงกะหรี่อะถ้าปูแน่นแบบนี้มันผัดไม่อร่อยนะ
มันไม่เข้าเนื้อ
เอาเหรอ
เออมันไม่เข้าเนื้อไอ้พวกไอ้ผง
มันมันมันต้องปู มันต้องปูโพก
ผงกะหรี่อะไรเงี้ยมันไม่เข้าต้อง
ปูโพกอร่อย
เป็นไรนะ
ปูโพก
ปูโพกอ่ะเพราะว่าเนื้อไม่มีแน่นอย่างนี้เพราะมันโพกเพราะว่ามันยังไม่แก่จริง
อืม
เอ้าปกติผัดผงกะหรี่เอาปูเนื้อนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่
ปูโพก
ปูเนื้อแต่ไม่แน่นแบบนี้ละ
ฮะ
ปูเนื้อแต่ไม่แน่น
อืม
เอาเหรอ
ปูเนื้อแต่เนื้อไม่แน่น
โอ้ย
ไม่แน่นแล้ว
เออ
อ่า
แล้วผงกะหรี่มันจะเข้าไปในเนื้อแล้วมันจะหอม
เออ
เอาเหรอ
ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว
อืม
อืม
ผัดนั่นแหละ
เหมือนเหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวผัดอะผัดเส้นจันทร์อะไรเงี้ยเ
อ้าวเราก็ ไม่ถึง
อ๋อ
ขาจะใช้ปูโพก
เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่า
มันไม่ใช้ปูแน่น
เออ
พวกนี้มันมันแน่นเกินไปแล้วน้ำ
มันแน่นอย่างนี้
เออมันกินง่าย
น้ำน้ำไอ้ผงกะหรี่มันไม่
หน้ามันเข้า
เนี่ย
เข้าเนื้อ
แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมมติกินกินผงกะหรี่เนี่ยมานั่งแกะแบบเนี้ยก็เลอะหมดใช่ป่ะ
อ๋อ
หมดหมด
อืมอย่างนั้นคือก็เขี่ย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 เนื้อกินได้หมด
เออ
ปกติปูใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นผมนะ เด็กบ้านนอกเนาะหนึ่งอะ ผัดผงกะหรี่ ผัดพริกไทยดำ
อืม
ถ้าจะแบบขึ้นเหลาก็
อืม
นึ่งไข่ขาว
อืม
ใช่ไหมระดับเนี้ย
ไอ้หนึ่งหนึ่งไข่ขาวก็ไอ้ผัดต้นหอมบ้านเราป่ะ
หอมไหม
ไม่ใช่ก็เอาก็คือนึ่งแล้วก็เอาไข่ขาวลงไป
ดอด
ใส่ไข่ขาวให้
ดอด
ใช่ไหม
ดอด
อืม เนาะ แต่พี่ๆแต่พี่ๆก็คือแบบนี้เลย
หนึ่งไข่ขาวอะ อ่า
ไม่ต้องไปนึ่งไม่ต้องไปอะไรฮะต้มน้ำปุ๊บลงเลย
ใช่ อืม
เสร็จปุ๊บก็แบบนี้เลย
ครับ
จะเป็นกล่องยังไง
นะครับ
มีบางวันก็ผัด
ก็เป็นกล่องยัง
ม
ไม่เห็นไม่เห็น
มีมันเขาหัก
<laughs> ก็ อร่อยแบบนึงแต่ในวิถีแบบชาวบ้าน
อืม
ใช่
ชาวบ้านเนี่ย
บ้านๆเนาะ กินกันง่ายๆสบายๆไม่ต้องไปวุ่นวายมากมายฮะ
สบาย เออ
วุ่นวายมากเตรียมของเยอะมากก็เอาไปสุดท้ายก็ไม่ได้กินกันพอดี
อืม ใช่ ๆ
ฮะเพราะว่าอะไรมันเรื่องมากเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็รู้สึกไงล่ะรู้สึก รู้สึกมีความสุขนะครับได้มาอยู่กับ
ครับ
พี่ๆใช่ไหม
ครับ
ที่นี่เนาะ อบอุ่นเพราะว่าได้วิถีชาวบ้านนะครับส่วนอาหารการกินก็ เนี่ยฮะเป็นอาหารประจำถิ่นของพี่เขาเอง
นั่นบ้านครับ
นะครับ นี่ก็ดึกแล้วเนาะ แต่ประทับใจผมว่ารอบหน้ามามาอีกได้ไหม
ได้ๆ
ได้ครับได้ครับ
ฮะได้ไหม
ได้ครับ
ๆ มาเที่ยว มาเที่ยวบ่อย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามาปั๊บเดี๋ยวจะพาไปวิ่งดักในคลองเลยอ่ะปูในคลองเลยยิง
ๆก็ได้ เออ
อันนี้มีใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม
มีใหญ่กว่านี้เยอะ
จริงอ่ะ
ตัวเป็นกิโลอ่ะโลกว่าสองโลยังมีเลยครับ
อ่า
อย่างนี้แค่แค่สามสี่ขีด
อืม อืม ก็โอเคนะครับ
ครับ
ก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อืม เนี่ย
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิปนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปไปกับเพียงเท่านี้ก่อน
เอ๊ะ
ครับ
นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม
ครับ
ยกนิ้ว
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บเออสวัสดีครับ
เออ
ไป กินกันต่อครับทีนี้ครับ
กินกันต่อครับดูนะครับ